วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ที่ห้องประชุมสุพรรณิการ์ ชั้น สอง ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี นายดุรงค์ฤทธิ์ ศิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธาน การประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ ชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสระบุรีครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมร่วม เพื่อสนับสนุนโครงการการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพของคนพิการหรือผู้ดูแลผู้พิการ ตามที่คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนได้มอบหมายและกำกับดูแลติดตามการปฏิบัติตามแผนงานโครงการ และการกู้เงินของคนพิการในจังหวัดสระบุรี พร้อมกันนี้ได้ให้ที่ประชุมร่วมพิจารณาโครงการกรอบวงเงินสนับสนุน โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน สามสิบสี่ รายที่ได้เสนอ ขอรับการสนับสนุนยืมเงินกองทุนเพื่อประกอบอาชีพของคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการจำนวน สี่ โครงการ